สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบูนสามวาวันนี้นะครับ ก็นำท่านมาชม พระผงพิมพ์เจ้าสัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเจ้าสัวสองนะครับ สร้างพร้อมกับ เหรียญเจ้าสัวสอง ของวัดกลางบางแก้วนะครับ เพราะว่าการสร้าง เหรียญเจ้าสัวสองปีสามสิบห้าเนี่ยปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนี่ยเป็น เป็นครั้ง แรกๆนะครับหลังจากที่ หลังจากที่หลวงปู่เพิ่มเนี่ยมรณภาพลงเนี่ยก็ทางวัดกลางบางแก้วก็ไม่ค่อยได้สร้างวัตถุมงคลอย่างเป็นทางการเท่าไหร่นักนะครับก็มาสร้างครั้งใหญ่เนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีการสร้างเหรียญเจ้าสัวสองนะครับทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะ เนื้อทองแดงนะครับโดยสร้าง แบบหล่อโบราณนะครับตามแบบ ของเหรียญเจ้าสัว ก็เลยนับว่าเป็นเหรียญเจ้าสัวสองนะครับซึ่งมีความโด่งดังมากนะครับปัจจุบันเนี่ยมีราคาเช่าหาเนี่ย หลักแสนนะครับถ้าเป็นเนื้อเงิน แล้วก็ หลักหมื่น นวะ ถ้าเนื้อทองคำเนี่ยหลักล้านเลยนะครับเหรียญเจ้าสัวสองเนี่ยได้รับความนิยมสูงมาก ในการสร้างเหรียญเนื้อเนื้อโลหะครั้งนั้นเนี่ยก็มีการตะไบตกแต่งนะครับเหรียญทองคำเหรียญเงิน เหรียญหล่อเนี่ยนะครับเป็นเหรียญนวะเหรียญทองแดงเนี่ยเมื่อมีการตะไบตกแต่งเนี่ยก็จะมีผงตะไบโลหะเหล่านี้เนี่ยเหลืออยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ทางวัดเนี่ยก็เลย ได้นำ ผงตะไบทั้งทองเงินนวะทองแดงเนี่ย มาผสมกับผงเก่า ของหลวงปู่บุญนะครับ แล้วก็ของวัดกลางบางแก้วแล้วก็ผงวิเศษต่างๆเนี่ยที่ มี ผู้มีอุปการะคุณมอบให้เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะได้บอก ให้หมดนะครับว่ามีผงอะไรบ้าง ได้นำมาผสมผงนะครับผงสำคัญต่างๆเนี่ย แล้วก็นำมาทำเป็นพระเจ้าสัวเนื้อผงนะครับพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กอย่างองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ ซึ่งเขาก็บอกว่า แขวนองค์เดียวเนี่ยได้ถึงห้าองค์นะครับเพราะว่าผสม เนื้อทองคำเนื้อเงิน ผงตะไบของ เจ้าสัวเนื้อเงินเนื้อทองคำเนื้อนวะเนื้อทองแดงเอาไว้อย่างครบถ้วนนะครับแล้วก็แถมด้วยผง ของหลวงปู่บุญด้วยก็ถือว่า แขวนองค์เดียวได้ถึงห้านะครับ คราวนี้ผงของหลวงปู่บุญเนี่ยก็มี หลายอย่างนะครับเช่นผงพุทธคุณ ก็มีผงตีนิสิงเหผงอิทธิเจผงปัตถมังที่ที่หลวงปู่บุญได้ลบไว้และได้เก็บไว้เนี่ยนะครับก็ยังอยู่นะครับผงคือวัดกลางบางแก้วเนี่ยเขาเก็บมวลสารชนวนโลหะผงต่างๆของหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มเอาไว้นะครับแล้วก็นำมาผสมกับ พระ ชุดนี้เป็นจำนวนมากเลยนะครับเพราะว่าสร้างเป็นยุคแรกๆหลังหลวงปู่เพิ่ม มรณภาพ ลงเนี่ยนะครับ แล้วก็ยังมีผงเทพลันจวนของหลวงปู่บุญนะครับ ผงจินดามณีของหลวงปู่บุญ ผงขมิ้นเสกของหลวงปู่บุญและหลวงปู่เพิ่ม ผงและสีพึ่งเมตตา พญาหงส์ทองนะครับของหลวงปู่บุญโอ้โห ดูผงต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ย น่าชะน่าบูชาจริงๆนะครับพระผง รุ่นนี้ของวัดกลางบางแก้วปีสามห้าเนี่ย ก็พิมพ์ทรงก็ถอดพิมพ์มาจาก เจ้าสัวสองพิมพ์ใหญ่เลยนะครับ ผงเนี่ยมีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับ ก็สร้างสำหรับให้ประชาชนเนี่ยที่ ไม่ได้ไม่สามารถที่จะเช่าบูชาเนื้อโลหะได้เนี่ยเนื่องจาก ทำจำนวนจำกัดนะครับแล้วก็มีคนเช่าหาหมดอย่างรวดเร็วเนี่ยทางวัดก็เลยทำพระผงขึ้นมา ให้ประชาชนเนี่ยได้เช่าบูชาแทนนะครับ นอกจากผงต่างๆเหล่านี้ ยังทางวัดกลางบางแก้วก็ยังได้รับมอบผงจากท่านผู้ว่าสุโขทัยในขณะนั้นเนี่ยนะครับอีกหลายอย่างด้วยกัน เช่นผงจิตรดา ผง อธิษฐานจิตโดยท่านเจ้าคุณนอ ผงอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่แหวนผงอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่โต๊ะ ทรายเงินเสกนะครับของหลวงปู่ศรีมหาวีโลทรายเงินเสกในพิธีวัดพระแก้วปีสามสิบ น้ำ ศักดิ์สิทธิ์นะครับจากทั่วประเทศในพิธีวัดสุทัศน์ปีสามสิบผงจากคณาจารย์ร้อยแปดทั่วประเทศนะครับโอ้โหเห็นไหมครับรุ่นนี้พระผงของวัดกลางบางแก้วปีสามห้าเนี่ยน่า น่าสะสมและน่าบูชามากนะครับ ราคาค่าเช่าบูชาพระผงรุ่นเจ้าสัวสองเนี่ย ก็หลัก พัน กว่าๆเท่านั้นเองนะครับหลักพันเศษเศษเท่านั้นเองยังไม่ถึง สองพัน เลยนะครับ ก็ถือว่า น่าเช่าสะสมหรือว่าบูชาขึ้นคอได้เลยนะครับแทนเหรียญเจ้าสัวสองได้เลย ศักดิ์ศรีไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าเจ้าสัวสองเนื้อโลหะเลยนะครับ แล้วก็พิธีพุทธาภิเษกในปีสามห้านี้ก็ยิ่งใหญ่นะครับ มีคณาจารย์มากมายนะครับมาร่วม พิธี โดยมีหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วแล้วก็หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยนะครับแล้วก็เกจิอาจารย์ที่อยู่ในย่าน นครปฐม แล้วก็ย่านภาคกลางเนี่ยมาร่วมปลุกเสกอย่างมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เจอ พระผงเจ้าสัวสองเนี่ยอย่าพลาดนะครับถือว่าเป็นพระดี ในยุคปีสามห้าเนี่ยซึ่ง ในพิธีปีสามห้าเนี่ยก็มีวัตถุมงคลหลายอย่างนะครับนอกจากเหรียญเจ้าสัวสองแล้วเนี่ย ที่เป็นโลหะแล้วก็ยังมีเนื้อผง ใหญ่เล็กแล้วก็ยังมีเหรียญดวงมหาราชนะครับของรัชกาลที่ห้าในหลวงรัชกาลที่ห้าเนี่ยทางวัดกลางบางแก้วก็สร้างเป็นเหรียญ เหรียญดวงมหาราช เล็กใหญ่นะครับด้วย ก็ถือเป็นวัตถุมงคล ที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะพระผง เจ้าสัวสองรุ่นนี้ก็ทำได้สวยงามด้วยนะครับพิมพ์ใหญ่เนี่ยเหมือนมากเลยนะครับเหมือนกับ เหรียญเจ้าสัวสองที่เป็นโลหะเลยนะครับ วันนี้บูนสามวาก็ขอแนะนำนะครับพระผงเจ้าสัวสอง ที่มีมวลสารสุดยอดแล้วก็มีพิธีดีเนี่ยให้เพื่อนๆได้รู้จักแล้วก็ได้เช่าหานะครับ วันนี้ ก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้นะครับวันหน้าก็จะได้นำพระดีๆที่อาจจะพวกเราอาจจะนึกไม่ถึงนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อไป วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมและกดไลค์กดแชร์กดติดตามดูโฆษณาให้ผมนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ